ครับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ
Okay.
ช่องพีจุกจิกนะครับ
Okay.
นี่เราจะมาเช็ดรถก่อนออก มิทติ้งนะครับนะ จะมาเช็ดเช็ดรถ ยังไม่ได้ล้างเลยครับพี่น้อง ดูไปก่อน น้องมีเงินของเรานะครับ เราจะมาเช็ดวันนี้ ยังไม่ได้ล้างเลยตั้งแต่กลับมาจากสนาม เราต้องเช็ดก่อนนะครับนะ ไม่ต้องล้างแล้วเช็ดอย่างเดียวก็แววแล้ว <laughs> ครับ จะเช็ด เช็ดไปด้วยรีวิวไปด้วย เพื่อนๆว่าดีไหม ผมรีวิวไปด้วยดีกว่านะ
Okay.
โอเค นี่จะเป็นชุดบนครับนะ ชุดบนก็จะประมาณนี้จะเป็นน็อตทองนะครับนะ
Okay.
ส่วนมากน้องมีเงินของเราจะไล่เป็นน็อตน็อตทองนะครับ
Okay.
เราเช็ดก่อนนะครับนะ เช็ดไม่ต้องเยอะมาก พอแววนี่ พอว่าไป มิทติ้งแล้วไม่อายเพื่อน
Okay.
เช็ดไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเป็นน็อตทองครับนะ ชุดบนก็จะเป็นน็อตทอง น็อตทองเป็นของราชาน็อตนะครับ น็อตทองเป็นของราชาน็อต
Okay.
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างเลยเพื่อนๆนะ เช็ดไปก่อน ยังมีเวลาครับ นี่จอดมาหลายวันแล้วเหมือนกันเนี่ย ไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่า ฝุ่นก็เยอะครับ เช็ดครับ เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ รีวิวในตัวไปด้วย
Okay.
เนี่ยก็จะเป็นน็อตทองหมดเลยครับนะ จะเกิดทั้งจะเกิดทั้งคันแล้วพี่น้อง จะจะเกิดทั้งคันแล้วเพื่อนๆ เช็ดไปเรื่อยๆครับ
Okay.
เช็ดฉีดต่อ นี่เราต้องเราต้องเช็ดแบบนี้ครับ จะเช็ดจะไปสู้อะไรกับ ที่ล้างครับ ถ้าล้างอ่ะมันจะสะอาดกว่านี้ นี่เราเช็ดมันก็มีฝนมีอะไรเกาะ นี่ อ่ะเราก็เช็ดไปเรื่อยๆ พ่นๆเช็ดเช็ด ผมใช้น้ำหอมเช็ดอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นน็อตทองให้หมดแล้วนะ เช็ด แล้วมันสะอาดไหมมันก็ไม่สะอาดหรอก แต่เช็ดพอดูได้ดูได้อ่ะ เช็ดให้พอดูได้ก็พอครับ แต่อะไรมาก สตรงสแตนเช็ดให้หมดครับขึ้นสนิมหมดแล้ว ที่มันขึ้นสนิมเนี่ยโดนน้ำฝนนะครับนะ ไอ้พวกสแตนชุบสเตนเลสเนี่ยอย่าไปใช้เพื่อนๆมันไม่ดี มันขึ้นสนิมง่าย
Okay.
เพราะว่าผมก็จะเปลี่ยนแล้วเนี่ย ครับเช็ดไปเลย เช็ดไปรีวิวไปด้วยนะ น็อตเหลือมาอีกกี่ตัวก็จะจะเป็นน็อตทองทั้งคันเลยนะครับนะ
Okay.
ไม่กี่ตัวเท่านั้น นี่เป็นคราบอะไรไม่รู้เนี่ย เช็ดไม่ออก เป็นคราบ เป็นคราบกล่องฟู้ดแพนด้าแน่เลยครับ ที่ผมใส่กล่อง
Okay.
กล่องอาหารนะ เป็นคราบอย่างนี้ เช็ดไม่ออกไม่เป็นไร ไม่ต้องเช็ด เช็ดเท่าที่ออกพอนะครับ
Okay.
เช็ดไปเรื่อย มีคนถามว่า รถผมลูกอะไรผมก็บอกแล้วว่าห้าสาม Lazada นะครับนะ ห้าสาม Lazada ครับ เช็ดไปฉีดไปครับเพื่อนๆ มันก็ไม่แววมากหรอกพอดูได้
Okay.
นี่ เนี่ยเช็ดแบบนี้ ไปเช็ดไปฉีดไป เดี๋ยวคืนนี้ไป meeting นะครับนะ ไป meeting กับทีมงานตำลึงครับนะ เนี่ยทีมงานเนี่ยนี่ครับ ตำลึงพาเพลินภูเก็ตภูเก็ตร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อดิสู้ได้อาดาบันซีอะไรซิ่งบายช่างกล้องนะครับนะ
Okay.
คืนนี้เรามี meeting กันเลยต้องเช็ดก่อน นะครับ เราต้องเช็ดก่อนนะครับ เช็ดไปเรื่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้อันนี้ไม่ได้เจาะนะ <laughs> มันโดนล้อเนี่ย มันก็เลยเป็นแบบนี้ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นน็อตทองทั้งหมดเลยนะ
Okay.
ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองที่ไม่มีน็อตทองนะ มันจะมันจะเป็นทั้งคันแน่นอน
Okay.
รอติดตามนะครับนะ ไอ้พวกปั๊มไอ้พวกอะไรเนี่ยผมใช้ของเดิมนะครับนะไม่ใช้ของแต่งเพราะว่าผมรถ
Okay.
ขี่ทางไกลด้วย แต่ว่าอยากอยากใส่มันก็อยากใส่นั่นแหละ แต่ว่าของเดิมมันปลอดภัยกว่าเยอะนะเช็ดแบบนี้
Okay.
ถ้าที่เช็ดได้ก็พอครับ ต้องเช็ดเยอะ เช็ดไปเรื่อย โอเคเสร็จแล้วชุดสีเราเช็ด เราเช็ดชุดสีเสร็จแล้วนะครับนะ
Okay.
เออ พอ นี่พอเดี๋ยวเราจะมาเช็ดล้อต่อนะครับนะ
Okay.
มาเช็ดล้อต่อ เช็ดล้อ เช็ดแข้งนะครับนะเช็ดแข้ง แข้งก็จะเป็นแข้งของนูโวนะครับ
Okay.
โชคจะเป็นของโชค วาย เอส เอส แท้ ขาตั้งคู่จะเป็นของงานชุบนะครับนะ
Okay.
เช็ดไป เช็ดไปแข้งก็น็อตทองทั้งแข้งก็ได้ครับนะ น็อตทองทั้งแข้งครับนะ
Okay.
มีแค่จุดเดียวไม่ใช่น็อตทอง มันหาไม่ได้ครับนะถ้าหาได้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู
Okay.
เนี่ยแข้งนูโว สีมันก็จะออกหมดแล้วพี่น้อง เนี่ยได้ประมาณนี้ไม่สะอาดหรอก มาเช็ดก่อน กลับมาจากสนามยังไม่ได้เช็ดเลยครับเพื่อนๆ เช็ดเดี๋ยวคืนนี้ไปทริปอีก เพื่อนเขาล้างรถหมดส่วนเราไม่ล้าง ขี้เกียจ ขี้เกียจก็ต้องทำงี้ เช็ดไปเรื่อย เช็ดไปเรื่อยครับผม อืมโดนขี้มาแล้ว ฮ่า เช็ดเช็ดไปเรื่อย เช็ดไปเลยครับ เช็ดไปเรื่อยครับ นี่เอาเช็ด เช็ดเช็ดเช็ดนะครับนะ ท่อ กันร้อนท่อเราก็เช็ดไป เช็ดด้วยส่วนมากน่าจะเป็นน็อตทองหมดเลยนะครับนะ
Okay.
น็อตทอง ขณะได้สตาร์ทยังเป็นน็อตทองเลยนะ มีบางตัวที่ไม่ใช่น็อตทองนะครับนะ ส่วนน้อย ส่วนมากจะเป็นทองนะครับนะ
Okay.
เนี่ยเราก็เช็ดไป ฉีดฉีดก็เช็ด ไป สะอาดไม่สะอาดเช็ดไปก่อนครับ มันต้องไปล้างอีกทีนะครับนะ มันไม่ได้สะอาดจ้าหรอกเช็ดอ่ะ มันต้องล้าง
Okay.
ครับ เช็ดคาบูคาบูเช็ดให้หมด ท่ออะไรก็เช็ดให้หมดครับมันไม่สะอาดหรอก พอเช็ดแบบให้ดูได้เนี่ย เช็ดไป อืมเช็ดไปเลย อันนี้ก็จะเป็น บังโคลนจักรยานนะครับสีแดงครับ เช็ดไป ไปเลย เช็ดไปเรื่อยๆมันก็จะสวยของมันเองแหละ ถ้าเพื่อนๆมองว่าสวยมันก็สวยแหละ ครับ ทีนี้มาล้อต่อ เช็ดไปเลย ฉีดไปเลย อย่าไปเสียดายครับทุกคนฉีดไปเลย
Okay.
ฉีดไปเลย เช็ดเช็ด เช็ด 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 เนี่ยอ่าโอเค มันก็จะเวลในตัวมันอยู่แล้วนะ เนี่ยมันจะไวอ่ะ เช็ดไป ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคฝั่งนี้ต่อครับ
Okay.
แล้วฝั่งนี้ต่อ เนี่ย มันก็จะเก่าๆหน่อยนะ เก่ามากเลยไม่ใช่เก่าหน่อยอะ มันยังไม่ได้ล้างนะเพื่อน
Okay.
ๆโดนฝนโดนอะไรนะ ค่อยล้างอ่ะ เดี๋ยวค่อยล้าง ตอนนี้ เดี๋ยวทุ่มนึงก็ meeting แล้ว เดี๋ยวมาทำ meeting พร้อมเพื่อนเขาล่ะ
Okay.
เสร็จได้แค่นี้แหละนะครับ เป็นอย่างนี้ ส่วนมากรถน้องมีเงินจะเป็นน็อตทองนะครับนะ น้องมีเงินจะเป็นน็อตทองนะครับนะ เนี่ยได้เท่านี้ นะครับ รอหน้าต่อ อันนี้ก็จะได้เท่านี้ครับเพื่อนๆนะ เพื่อนจะถามว่าสเต็ปเครื่องสเต็ปอะไรพี่ ห้าสามลาซาด้า <laughs> ห้าสามลาซาด้านะครับนะ ลองไปใช้ดู รถผมไว้วิ่งทริปนะครับนะ
Okay.
ไว้วิ่งทางไกล จะทำลูกใหญ่ไม่ได้ครับนะ
Okay.
ทำลูกใหญ่เหมือนเพื่อนเขาไม่ได้ครับ ขอบก็จะเป็นของขอบบันไซนะ
Okay.
เช็ดตรงเนี้ย โอเค ฝั่งนี้เสร็จ ฝั่งนี้ต่อ เมื่อกี้เติมมาเต็มจะหมดแล้ว อืม ให้สะอาดเช็ดไปงั้นแหละ นะ เช็ดไปงั้นแหละครับนะ เช็ดเช็ด เช็ดไปงั้นเช็ดไปเลย โอเค ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ถึงเก้าไลค์นะครับนะผมจะได้ทำคลิปต่อไป ก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะ
Okay.
ขอนะครับเพื่อนๆกดไลค์ถึงเก้าไลค์พอครับ
Okay.
ผมจะได้คลิป จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับนะ เนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละ เออ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ ต้องสะอาดมากครับนะ ได้แล้ว ฟังเสียงไหม ถ้าจะฟังเสียงเรากดไลค์ถึงเก้าไลค์ก่อนนะ
Okay.
โอเคกดไลค์แล้วนะ จะมาฟังเสียงกัน มามา
Okay.
ไม่ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะเพื่อนๆ ไม่ได้สตาร์ทมาสองสามวันแล้ว มันติดยากด้วย มามาฟังเสียงดู ผมไม่เบิ้ลนะฟังเสียงดู
Okay.
อ่าไม่ติด ไม่ใช่ระบบบลูทูธแล้วนี่ น้ำมันก็ไม่มีอะลามะ ติดยากเพื่อนๆ น่าติดแล้วอีก อย่างอีก มันติดยากมันไม่ได้สตาร์ทนานอ่ะ
Okay.
อืมรอไปรอเรื่อยๆ มันต้องวอร์มเครื่องก่อนนะครับนะ เนี่ย ได้เท่านี้ เนี่ยเพื่อนๆให้ดูรอบๆ เนี่ย ห้าสามลาซาด้าเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย เบิ้ลไม่ได้ครับนะอยู่ในหมู่บ้านครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงเก้าไลค์ด้วยนะครับนะกดติดตามกันเยอะๆ
Okay. Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Okay.